บทนั้นสำคัญที่สุดที่สวดเช้าๆสังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา โดยสรุปแล้วปัญจุปาทานขันธ์เป็นทุกข์เป็นตัวทุกข์ ห้านั้นเอาเป็นตัวตนพร้อมกันไม่ได้หรอกเพราะมันเกิดคนละที แต่ว่ามันเป็นได้ทั้งห้าแหละเอาเป็นตัวตนได้ทั้งห้า แล้วแต่เหตุการณ์ว่ามันทำให้เอาอะไรเป็นตัวตน จิตมันโง่ เมื่อรูปทำหน้าที่ก็รูปเป็นตัวตนจิตมันโง่เมื่อเวทนาปรากฏมันก็เวทนาเป็นตัวตนจิตมันโง่เมื่อ สัญญาปรากฏในความรู้สึกมันก็เอาสัญญาเป็นตัวตน จิตมันโง่เอาสังขารความคิดนึกอย่างนั้นอย่างนี้มา เป็นตัวตนกระทั่งเอาวิญญาณที่รู้แจ้งเดี๋ยวทางตาเดี๋ยวทางหูเดี๋ยวทางจมูกเดี๋ยวทาง ลิ้นเดี๋ยวทางกายเดี๋ยวทางใจเอานี่เป็นตัวตน ทางปกติมักจะเอาวิญญาณเป็นตัวตนกันโดยมากในสูตรในบาลีก็มีมาก คนธรรมดาทั่วไปจะ เกิดความรู้สึกขึ้นมาได้ง่ายที่สุดว่าวิญญาณเป็นตัวตน เพราะวิญญาณมันทำหน้าที่ เห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสพูดถ้า ตามแบบหน้าที่ของวิญญาณ และถ้าเขาเชื่อว่ามีวิญญาณปฏิสนธิไปเกิดด้วยแล้วก็ยิ่งเอาวิญญาณเป็นตัวตนใหญ่เลย ไอ้วิญญาณโน้นมันคนละแบบวิญญาณปฏิสนธิ กับวิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ที่เขาสอนกันอยู่แต่ก่อนๆนั้นมันคนละแบบ แต่ผมอุตริว่ามันแบบเดียวกันแหละ เมื่อวิญญาณตั้งต้นที่ตาที่หูนั่นน่ะคือเริ่มปฏิสนธินะ ตัวตนจะเริ่มปฏิสนธิกันที่ตรงนั้น มีจุติมีปฏิสนธิได้โดยที่ร่างกายไม่ต้องเข้าโลงไม่ต้องอะไรเดี๋ยวนี้ที่นี่ พอวิญญาณพอเห็นรูปเกิดจากสู่วิญญาณเนี่ยมันจะมีจุดตั้งต้นจุดตั้งต้นที่ตรงนี้ มันจะมีผัสสะเวทนาตัณหา อุปาทาน นั่นมันเป็นจุดปฏิสนธิกันที่วิญญาณนั่นแหละที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่อย่างนี้ไม่มีใครพูดแล้วผมพูดเขาก็ว่าบ้าว่าโง่พูดเอาเองหลอกคนนี่คือสิ่งที่ผมกำลังถูกด่าอยู่ ถ้าอธิบายอะไรมันผิดไปจากที่เขาเคยอธิบายแล้วมันก็ ถูกด่าถูกหาว่าอย่างนี้นะครับ เรามันก็มองเห็นอย่างนี้แล้วก็ เพื่อประโยชน์แก่ สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกจึงพูดอย่างนี้ แล้วผมก็ไม่ได้เคยยกเลิกอย่างที่เขาพูดสอนกันอยู่ก็ปล่อยไว้เถิด สำหรับของเขาก็สงวนไว้เถิดแต่ว่าเราต้องการให้เห็นอย่างนี้มันดีกว่าเร็วกว่าง่ายกว่าสำเร็จประโยชน์กว่า เรียกว่าเป็นสันทิฏฐิโกกว่าเป็นอากาลิโกกว่าเป็นเอหิปัสสิโกกว่า มามองอย่างนี้กันที คุณจะพอใจหอบเอาความ รู้หรือความจริงอัน น่าเบื่อเรื่องขันธ์ห้า กลับออกไปบ้านได้หรือไม่ ผมกลัวว่า ผู้บวชทั้งหลายเนี่ยเรื่องนี้คือ รุ่มร่ามรุ่งรังทิ้งไว้ที่วัดไม่เอาไป ไม่เอาความรู้เรื่องเบญจขันธ์หรืออุปาทานขันธ์กลับไปบ้านเมื่อสึกไม่เอาไป ก็เป็นความรู้ที่รุ่มร่ามรุงรังครึคระ นี่จะลำบาก จะไม่รู้ว่าอะไรเป็นตัวตนที่ไหนเมื่อไร จะไม่รู้ว่าขันธ์ไหนเกิดเป็นตัวตนที่ไหนเมื่อไรขึ้นมาเมื่อสึกไปอยู่ที่บ้านแล้ว ที่มันก็สกัด ไม่อยู่สกัดกิเลสไม่อยู่สกัดไอ้ความเกิดแห่งกิเลสไม่อยู่ มันเรื่องขันธ์ห้านี่ไม่ใช่เรื่องงุ่มง่ามครึกคระพูดให้เสียเวลา มันเป็นเรื่องจริงที่สุดเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุด ของพระพุทธศาสนา ขอร้องให้ทุกคนศึกษาอย่างยิ่งศึกษาจากของจริงไม่ใช่จากหนังสือ ศึกษาจากของจริงให้รู้จักตัวรูปตัวเวทนาตัวสัญญาตัวสังขารตัววิญญาณ ที่มันเกิดอยู่ตลอดวันตลอดคืนนะ เมื่อร่างกายทำหน้าที่เช่นตาเห็นรูปเป็นต้นมันก็เป็น รูปขันธ์ทำหน้าที่ เมื่อร่างกายที่เป็นรูป เป็นรูปขันธ์ภายในไปถึงกันเข้ากับไอ้รูปที่เป็นรูปขันธ์ภายนอก ถึงกันเข้าอย่างนี้เรียกว่าไอ้รูปเนี่ยมันทำหน้าที่มันเกิดรูปขันธ์นะ มันทำหน้าที่อย่างนี้มันเกิดวิญญาณขันธ์ เกิดจักษุวิญญาณโสตวิญญาณอะไรขึ้นมาก็เรียกว่าวิญญาณขันธ์ สามอย่างนี้มาถึงกันเรียกว่าผัสสะแล้ว ซึ่งจะต้องเกิดเวทนาเป็นแน่นอน ผัสสะนี่จะ รวมไว้ในเวทนาขันธ์ก็ได้เพราะมันใกล้ชิดดี มันมีเวทนาขันธ์ ก็มีผัสสะถ้าไม่มีผัสสะก็ไม่มีเวทนาขันธ์ เมื่อเราไม่มีความรู้สึกเป็นเวทนามันก็ไม่มีเวทนาขันธ์ พอเรารู้สึกในเวทนามันก็มีเวทนาขันธ์เกิดขึ้นมา จิตมันก็ถือความรู้สึกเวทนานั่นเป็นตัวตน เอารสแห่งเวทนานั่นเป็นของตนตัวตนมันก็เลื่อนมาอยู่ที่เวทนา นี่ขอให้มองเห็นให้ชัดลงไปว่าขันธ์ทั้งห้าเกิดพร้อมกันไม่ได้ มันคนละที นั้นตัวตนเนี่ยมันจะเกิดพร้อมกันในขันธ์ทั้งห้าไม่ได้เพราะว่าขันธ์ทั้งห้ามันไม่ได้มีอยู่พร้อมกันได้ นั้นตัวตนมันก็ผลัดกันเกิดในตัวขันธ์แต่ละขันธ์แต่ละขันธ์เป็น ทีละขันธ์ละขันธ์ เมื่อใดมันเกิดในขันธ์ไหนก็รู้ไว้ แต่จะต้องให้มองเห็นชัดว่ามันเป็นทุกข์ทุกทีและทันทีที่มันเกิด ตัวตน เกิดอุปาทานว่าตัวตน เรื่องนี้จะต้องรู้และต้องควบคุมกันให้ได้และควบคุมกันไปจนตาย ถ้ายังไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์หมดกิเลสซะก่อนก็ต้องรู้เรื่องนี้ต้องควบคุมเรื่องนี้ กันไปเรื่อยๆจนตาย จึงจะสำเร็จประโยชน์ตามหลักแห่งพระพุทธศาสนา แต่ถ้าเห็นว่ายุ่มยิ้มนักจู้จี้ได้แล้วไม่รู้ไม่อยากจะรู้ก็เลยปล่อยลืมเลือนไป ไม่ต้องสนใจมันก็ได้เหมือนกัน มันก็อยู่กันอย่างเดิม ไม่รู้เท่าทันจิตใจไม่รู้เท่าทันกิเลส ไม่รู้เท่าทันความทุกข์ ถ้าเราจะไม่ให้เรื่องมากนักไม่แยกออกเป็นห้าขันธ์ก็เอาไปเพียงว่าตัวตนแล้วกัน ความรู้สึกว่าตัวตนอย่าให้มันเกิด ก็จะไม่เป็นทุกข์ ที่คนอยากรู้มันก็จะถามสอดว่าเกิดที่ไหนเล่า เดี๋ยวมันก็ไปต้องพูดเรื่องขันธ์ห้ากันอีก ถ้าคนนั้นมันเกิดถามว่าตัวตนเกิดที่ไหนเล่าก็ต้องพูดเรื่องขันธ์ห้ากันมาอีก ก็เสียเวลาจุกจิกยุ่มยิ้มไปอีก แต่ถ้าใครสามารถที่จะตัดตอนว่าตัวตนความคิดว่าตัวตนความรู้สึกมั่นหมายว่าตัวตน นี่ไม่เกิดทำให้ไม่เกิดได้ก็พอเหมือนกัน คือเรียกว่ารวบยอดเหมารวบยอดกันหมดไม่เกิดความรู้สึกชนิดนี้ มันก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ นี่คุณก็ลองไปคำนวณดูเลยว่าเราออกไปแล้วเราจะต้องเผชิญกับอะไร อะไรจะทำให้เกิดความรู้สึกเป็นตัวตนของตน เราจะได้โกรธเขา ถึงกับด่าเขาตีเขา ภายในครอบครัวก็ตาม หรือว่าตรงกันข้ามมันเป็นเรื่องรักเรื่องหลงไหลเรื่องยึดถือเรื่องกำหนัดอ้าวมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็เริ่มเรียกว่ายินดียินร้ายนะ ยินดียินร้ายมันก็เหมือนกับว่าจุดก่อวอดจุดตั้งต้น เกิดกิเลสเกิดความทุกข์ เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปเป็นสายเป็นวงเป็นวัฏฏะสงสารเป็นอะไรไป นี่คือร้อน เรียกว่าไฟกิเลส ร้อนชุดนี้เรียกว่าไฟกิเลส ถ้าไม่เกิดขึ้นก็ไม่ร้อน ก็เรียกว่ายังเย็นเป็นนิพพาน ผมพูดว่าถ้าไม่มีกิเลสอุปาทานเกิดขึ้นมาจิตอยู่กับนิพพาน ก็มีคนเอาไปด่าไปว่าไปอะไรกันตามแบบที่เขาไม่ยอมพูดอย่างนั้นไม่ยอมถืออย่างนั้น เขาถือว่ามีวัฏสงสารมีความทุกข์ ตลอดเวลา เราว่าถ้าไม่เกิดกิเลสขึ้นมามันเป็นนิพพานคือไม่เป็นวัฏสงสาร เมื่อวางยายกิเลสเกิด ก็จะได้อยู่กับนิพพาน แม้ชั่วขณะชั่วขณะ ขณะใดไม่มีอุปาทาน เพราะนั้นเป็นปรินิพพาน ในทิฏฐธรรม นี่หลักมันมีอยู่อย่างนี้ พอมีอุปาทานมันก็ไม่เป็นนิพพานไม่เป็นปรินิพพานในทิฏฐธรรม คือไม่ดับเย็นในทิฏฐธรรม พอไม่เกิดมีอุปาทานมันก็ดับเย็นในทิฏฐธรรมรู้สึกได้ด้วยตนเองที่นี่และเดี๋ยวนี้ เราเรียกว่านิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครพยายามที่จะเข้าใจ ถ้าเขาตัดบทเทมเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เขาสอนกันมาอย่างนั้น ต้องรออีกหมื่นชาติแสนชาติอสงไขยชาติข้างหน้าในอนาคตการโน้นเทินมันจึงจะถึงนิพพานได้ แค่นิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้เขาไม่ยอมฟัง แต่ตามหลักธรรมะนั้นเมื่อใดไม่มีตัณหาอุปาทานเมื่อนั้นเป็นนิพพานในทิฏฐธรรม